นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการกล่าวในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิกรณีเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กได้จัดงานล่ารายชื่อประชาชนเพื่อถอดถอนกรรมการปปช.บางคนที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านพัทยาเหนือโดยระหว่างนั้นได้มีการอ้างพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่กลับพูดผิดความหมายตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ริเล่นของสูงเพื่อเกิดประโยชน์กับตนเองแต่ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เล่นด้วยทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องกลายเป็นโจ๊กหรือตัวตลกไปเลยและเป็นการหน้าแหกอีกคำรบจากการกล่าวอ้างพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นประโยคศักดิ์สิทธิ์แต่ดันพูดผิดผิดถูกถูกทำให้เนื้อหาที่ต้องการสื่อสารกลับตาลปัตรกลายเป็นคนละเรื่อง
ท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะนี่คำพูดสุรเชษฐ์นะ ต้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองเหมือนกับวันนี้นะครับที่สมาคมชาวปากใต้ โดยมีผมเป็นนายกสมาคมร่วมกับกรรมการสมาคมในการฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เรานำพี่น้องประชาชนตรวจสอบยื่นรายชื่อต่อประธาน รัฐสภา ท่านผู้ชมครับ คำพูดของสุรเชษฐ์หักพานนั้นทำเอาให้คนฟังตาเหลือก อุทานในใจ ว่าอะไรกันนี่เพราะไม่มีทางเลยที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะเรียกร้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจ แต่สุรเชษฐ์หักพาน ดันแปลงสารหน้าตาเฉย กับขาวเป็นดำกับดำเป็นขาว ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจสื่อเช่นนั้นจริงๆหรือเป็นแค่พูดผิดพูดถูกตามประสาคนสติแตก ที่กำลังดิ้นรนเอาตัวรอดทุกทาง จากการตรวจสอบต้นฉบับพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น พระองค์ท่านพระราชทานใน การเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 6 ที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมครับเมื่อ 55 ปีที่แล้ว ในวันที่ 11 ธันวาคม 2506 2512 คำพูดของพระองค์ท่านระบุอย่างนี้ครับ ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ท่านผู้ชมครับ ผมย้อนกลับอีกทีนะพระองค์ท่านคงตรัสว่า อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้
นายสนธิกล่าวว่านักจิตวิทยาบางท่านที่ตนเองรู้จัก วิเคราะห์ว่าคำพูดนี้ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เหมือนออกมาจากจิตใต้สำนึกของเขาเอง มันเป็นสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอด พอเผลอตัวนิดเดียวก็หลุดสิ่งนั้นออกมาทางวาจา ตนมองว่าพนักงานสอบสวนกว่า 200 นายที่ทำคดีฟอกเงินเว็บพนันกำลังทำหน้าที่ตามพระราชดำรัส คือควบคุมคนไม่ดีอย่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ให้มีอำนาจ
เมื่อพูดผิดแล้วแทนที่จะแสดงตัวเป็นลูกผู้ชายสุภาพบุรุษ สมกับที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อนด้วยการออกมายืดอก ขอโทษสังคมรวมทั้งกราบขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งหากกระทำแก้ไขความผิดพลาดเช่นนี้คงไม่มีใครติดใจคำพูดแบบผีเจาะปาก เพราะสังคมรู้ว่าสุรเชษฐ์หักพานเหมือนกำลังสติแตกอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ แต่สุรเชษฐ์กลับเลือกที่จะทำเฉยๆเพื่อให้เรื่องผ่านไปเงียบๆนี่คือการกระทำที่ไม่บังควร